สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ตัวนี้เห็ดน้ำหมักครับ
กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมีทั้ง อาจารย์หมอเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิมาอบรมเกษตรกรเรื่อง โคเนื้อพี่น้องบ้านทลาดอบรม ทำปุ๋ยหมักอัดเม็ดพี่น้อง ก็จังค่อยติดตามรับชมนะครับเด้อ
เมื่อนี้ผมก็เป็นตัวแทนจากมอเกษตรนะครับผมที่มาแนะนำเรื่องการเฮ็ดปุ๋ยหมักและก็การหมักมูลโคนะครับผมก็พาน้องๆมามื้อนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีพ่อกับแม่พี่น้องนะครับผม ครับผม สิ่งแรกนะครับผมที่ผมสิพาเฮ็ดในมื้อนี้นะครับผมก็ สิพาเฮ็ดการหมักมูลโคครับผม หมักมูลโคนี่ถามว่าหมักไปเฮ็ดหยังครับผมก็คือ การหมักนี่ก็คือ เฮ็ดให้พืชมันสามารถไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับผมคันเฮาบ่หมักเวลาเฮาไปใส่พืชจังซี่ครับผมมันก็สิได้ไปหมักอยู่ต้นพืชเฮ็ดให้ความร้อน มีผลต่อรากของพืชครับผมดูดธาตุอาหารได้บ่เต็มที่ครับ การที่เฮาหมักมื้อนี้คือรีดประสิทธิภาพของมูลโคให้มันได้สูงที่สุดครับผม สูตรการหมักมูลโคของมื้อนี้ก็สิอย่างหมักอย่างง่ายนะครับ ก็สิมี กากน้ำตาล1ลิตรต่อน้ำ100ลิตรแล้วก็ น้ำหมัก 0.25 ลิตรหรือว่า250 ml นะครับผมต่อน้ำ100ลิตรครับผม การหมักของเฮาเนี่ยนะครับวิธีการหมักก็คือสิเทมูลโคครับผมลงเป็นชั้นๆแล้วก็ผสมน้ำในกระบะครับผม ผสมน้ำในกระบะผสมน้ำหมัก ผสมกากน้ำตาลคนให้เข้ากันแล้วก็ราดเป็นชั้นๆครับผมกองขึ้นมาสูงกอง 1.5 เมตรครับผมความกว้างของกองก็สิอยู่ประมาณ 2.5 เมตรครับ แต่ว่าความยาวเขานี่บ่จำกัดครับพ่อ แต่ว่าความสูงนี่จำกัดอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรเป็นต้นไปครับผม ครับ ก็ ไม่กับว่าหลายเนาะครับแต่สิพาลงมือเห็นเลยเนาะครับผม
เอาเทจังไหนเรา
ครับ
ขั้นตอนที่แรกนี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อต้องหาน้ำก่อน เอาบ่ได้มีเอกสารแจกบ่
มันมีเสีย
บ่มีเนาะ
ครับ
จำเอาเนาะ
จำครับ
จำเอาเด้อพี่น้องเด้อเกษตรกรจำเอาเด้อ
เขียนไว้ให้นี่เด้อ แล้วที่ได้ที่ไปอัน
ครับผมครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นมีเอกสารมาแจกงวดนี้บ่มีพี่น้องจำเอา
นั้นเอาดอก
ตัวนี้มันเป็นน้ำยังคะนี่
ตัวนี้เป็นน้ำหมักครับผม
น้ำมัก
น้ำหมักผลไม้ครับผมใช้ได้ครับ
โอ้น้ำหมักน้ำหมัก
ใช้ประมาณ250 มิลลิลิตรครับผม
โอ้มิลลิลิตรลิลิตร น้ำ
ครับผมประมาณเอาก็ได้นะครับ
กาเอาเนาะเอากาเอาก็ได้ กาเอาคู่หน่อยนึงนี่แหละ
น้ำคือเฮียเนี่ยเลือกบ่ เฮียแต่ ในน้ำเฮียทั้งหลัง มันไม่เป็นไห้
หลายอยู่ดอกนะ
ครับผม
ลงเลยเป็นบ่
ลงเลยครับผม
อันนี้ใส่ตันหนึ่งบ่นี่ต่อฝุ่นตันหนึ่งบ่
ต่อน้ำ200 ลิตรครับผมกระบะนี่ได้ประมาณ200 ลิตรครับ
บอกว่าเฮาไปสมกับฝุ่นไหมต่อตันบ่
ต่อตันครับ
โอ้ตันหนึ่งเนาะ ตันหนึ่งนี่ใส่น้ำ200 ลิตรเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็น้ำมัก
อันนี้แม่นหยัง
น้ำมักคู่น้อยหนึงกาเอา
กากน้ำตาลครับผม
อันนี้กากน้ำตาล
ตวงอยู่บ่
ตวงอยู่ครับ
กากน้ำตาลเท่าใดเนาะกากน้ำตาลนี่
กากน้ำตาลลิตรหนึ่งครับ
ลิตรหนึ่ง
เกินแล้ว
กากน้ำตาลลิตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าไอ้กระบะนี่ใส่ประมาณ2 ลิตรครับผม
โอ้กระบะหนึ่งใส่2 ลิตร
นั่งน้ำน่ะบ้านในพ่อได้นี่
น้ำนี่200 ลิตร เพิ่นบ่มีเอกสารให้เด้
กากน้ำตาล
2 ลิตรพอแล้วครับ
กากน้ำตาล2 ลิตร น้ำนี่น้ำ200 ลิตร จำเด้อพี่น้องเด้อมันบ่มีเอกสารงวดนี่
เบิ่งไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นสิ เอกสารมาทีหลัง
กับน้ำมักอีกลิตรนึง
ฝุ่นเฮาตันหนึ่งใส่น้ำ200 ลิตร ก็บ่เปียก็ได้พี่น้องกาเอาก็ได้ มันก็บ่มันสูตรตายโต
ครับผม
น้ำมักลิตรนึง
อยากให้มันเป็นเร็วอีกเขาก็ต้องเพิ่มEM หรือว่าพ่อดอลงไปครับผมเพื่อเร่งระยะเวลาในการหมักให้มัน
พอดอหนึ่งบ่พอดอหนึ่งบ่
พ่อดอหนึ่งครับ
พอดอหนึ่งเนาะ
EM เนี่ยคือมันเป็นจุลินทรีย์ประสิทธิภาพที่เขาขายกันเนาะแต่ถ้าเราไม่ต้องซื้อก็ได้นี่พยายามจะให้ประหยัดต้นทุนที่สุดก็คือใช้น้ำหมัก
โอ้น้ำหมักก็ได้
ไปเพราะว่าในนั้นนะก็มีจุลินทรีย์เหลืออยู่ แล้วในมูลโคของเรามันก็มีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าต้องไปซื้อ EM ที่เขาขายไหมไม่จำเป็นนะคะ
บ่ต้องใช้ EM เลยเด้อพี่น้องเด้อเอา
จุลินทรีย์ของโคนที่
เอาน้ำหมักเฮาเฮ็ดเอาก็ได้พี่น้อง
มันขี่เป๊ะเป๊ะแล้วเรามันก็เหี่ยวจาก
เออ ก็เป็นจุลินทรีย์กันบ่ เออได้พี่น้อง
ตัวพวกมันกันมันขี่เป๊ะแล้วมันก็จะถอยหลัง
บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้ามันแพงพี่น้องเฮ็ดเอา น้ำหมักผลไม้
นั่นแหละคือจุลินทรีย์
ใส่น้ำหมักผลไม้
ครับครับครับ
เอาเศษวัสดุ
มาพักมาหมักเลยเนาะ
วัสดุในครัวเรือนเราที่มีอะค่ะ
แต่ว่าอยู่เรือนมีหมักหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็ดีค่ะ
เชอรี่เชอรี่
มันไหนมาเอา
โอ้ขอได้ด้วยจักถัง
เอาบ่อยู่ที่
มีน้ำมันบ่
ทางไหนก็ได้ขอแต่มันละลาย
นึกว่ามันสิคือสูตรเฮ็ดอัน
ครับวันนี้เราก็จะไปเทขี้งัวกองไว้นะครับวันนี้ ครับผมความกว้าง 2.5 เมตรสูง
ไปพี่น้องไปเอาขี้งัว ขี้งัวไผงัวมันเด้อมาเทเด้อสิพิสูจน์ว่าของไผของแท้บ่แท้
ตั้งนานยังไม่ได้ก่อน
ขั้นตอนต่อไปเพิ่นจะได้เท ขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่ามูลโคพี่มูลโคพี่น้อง เทกองไว้เดี๋ยวจะคอยติดตามเบิ่งวิธีเทเด้อครับเด้อ
เส้นแล้วก็ราดน้ำแล้วก็
กว้างประมาณ 2.5 เมตรนะครับผม
2.5 เมตร ความสูง
1.5 เมตร
1.5 เมตร เที่ยเดียวเลยบ่หรือเป็นสั้นอยู่
เทเป็นสั้นสูงละประมาณ10 เซนครับผม
โอ้สั้น
10 เซนแล้วก็ราดน้ำ
สั้นแรกสั้นแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สูง10 เซนซะก่อนมาเทเที่ยเดียวเม็ดหนึงเลยได้ไหม
ที่เจ้าไม่เฟื่อง
ครับผมเอาวัวมาเกี่ยกันครับ
ถ้าเกิดมันเป็นเท่ได้ล่ะ
มาสนพี่แน่มาสนพี่แน่อย่าให้สูงเด้ออย่าให้เกิน10 เซนเด้อ
ไม่ต้องเอง
คนเทเป็นสั้นเป็นสั้นเด้
ขีก็ออกข้อซอย10 บาทเนาะสิ 7 คน ผมโดยสมุด
เอาละด้าแต่พ่อเว้ย
หลังจากเขาเทฝุ่นแล้วเขาก็แต่งหนามันด้วยพี่น้องเด้อให้มันเสมอ ความสูงนะให้ได้10 เซนพี่น้อง ความกว้าง2 เมตรบ่
2 เมตร 50
2 เมตร 50พี่น้อง ความยาว
โดยประมาณ4 เมตร
4 เมตรครับโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้มันเพียงแล้วเพิ่นจังเสียวน้ำมาลาดอีกทีหนึง
แล้วก็เอาบัวรดน้ำครับผมตักตัวนี้มาใส่ครับ ตักน้ำที่เขาผสมไว้ครับผม
หลังจากเขาเฮ็ดเป็นสั้นแล้วเขาก็เอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำหมักที่เขาผสมไว้มาราดอีกทีหนึงพี่น้อง
นางพยอมนี่ก็7 กระสอบ นางหัด ก็7
พี่น้อง
นางลม
เฮ็ดคือเขาหดผักนี่เด้อเฮ็ดคือหดผักนี่เร็วๆย่างไวๆจั่วจั่วไปโลดคือหดผักนี่ล่ะ
อ่ะไปยังคือไปหอด
16 กระสอบ2 คน ทำอะไร
วาสนามงคลแก้ว เฮ้ยวาสนาแสนแสน โอ้นวลนวล
หดน้ำหมักพี่น้องน้ำหมักหดให้มันทั่วๆพี่น้อง หดแต่ละสั้นละสั้นไปเด้อครับเด้อ
ครับผมสิ่งที่เพิ่มเข้าไปใน นั่งร่วมกับนั่งวาสนาครับผมก็คือเชื้อไตโคโดมานะครับผม
ไตโคเดอร์มาเสื้อไตโคเดอร์มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผมเป็นเชื้อราดี
แต่ว่าสิให้16
เป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์กับเชื้อราที่ก่อโรคนะครับผม
เขาไปหาได้จากไสอันนี้
ตรงนี้ มีขายแล้วครับผมทาง Shopee หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตครับผม
โอ้สร้างอินเทอร์เน็ตได้ ครับครับ
อุลามีทรัพย์มันบ่ที่แรก
หรือว่าพ่อกับแม่ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเอาเสื้อถุงตัวนี้ไปเลี้ยงต่อได้ครับผม
โอ้ ใครจะได้เลี้ยงเอาไปเลี้ยงต่อได้เพิ่นว่า
เพราะว่ามันเป็นเชื้อรานี่ครับ
บุตรเพน
ล่าดีมันเป็นล่าเสียเนาะล่าดีเด้นี่
7 กระสอบ
ครับผมตัวนี้เป็น
นางหนูจันทร์
การเนี้ยที่เลี้ยงนะครับกับหุงเขาแล้วก็เอาตัวนี้ไปค้นๆครับผมแล้วก็เจาะหูมันนิดหน่อยครับ แล้วก็พักไว้ครับ
ซื้อน้ำหวาน
สังวานปะคะน้ำหวาน
ครับผมวิธีการใส่นะครับก็สิโรยเลยครับผม
นางสังวานปะคะ นายชันชัยแสนสีแก้ว นางวาสนา บอกกับนางรอมแสนสีแก้ว นวลสีแก้วครับ
โห้ยเชื้อราเลยพี่น้องเด้อหลังจากหดน้ำหมักแล้วเขาก็ห้อยเชื้อรา พี่น้อง
เชื้อราไตรโคเดอร์มาพ่อกับที่เทรอบที่สองอีกครับผม
เอามาแล้วโอเค
คือเก่าครับ
หลังจากหดเรียบร้อยแล้วก็เอาสั้นที่สองเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าขี้เก่าเด้อพี่น้องเด้อห้อยคือเก่า เทอีกสั้นสองพี่น้องบานนี่ เฮ็ดเป็นสั้นๆไป ขี้บ่แห้งเลยมันดีเพราะมันบ่ได้ใส่น้ำหลายขี้แห้งมันได้ใส่น้ำหลาย มันดีแต่ของเฮาดีตลอด
จะเป็นดีลงเพิ่นน่ะเนาะ
ถ้าเจ้าของบ่ดีก็จังไดเนาะให้เจ้าของดีก่อนตัว หลังจากเทสั้นสองแล้วก็แต่งให้เก่าพี่น้อง
ครับผมเวลาใส่แล้วก็แต่งขึ้น
แต่งหลังคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ
สามเหลี่ยมขึ้นไปเลยครับผมพอเห็นแล้วล่ะครับ
เฮ็ดให้มันสวยขึ้นเทิงๆพี่น้อง
บ่เคยพ่อพีระมิด
อย่าให้มันบานเทิงเด้อบานเทิงมันสิใหญ่เด้อให้ต้องให้สวยขึ้น แต่งให้สวยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อหลังจากแต่งแล้วก็คือเก่านั่นล่ะ
เหลือประมาณ 80% ครับผม ครับประสิทธิภาพของมูลโคนี่มันจะเพิ่มขึ้นเลยครับ เวลาเอาใส่ ผักใส่ยานี่มันจะบ่ฮ้อนครับอันนี้ มัน ที่กินได้เลยครับ
แต่เฮาไปมักอยู่เงาไหมมันสิฮ้อนมันสิลวกหากมันบ่
แม่นครับ
โอ้แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้องเอามาหมักให้มันเกิดความร้อนแล้วมันเย็นซะก่อนเฮาจะเอาไปใส่มันสิเป็นปุ๋ยพี่น้อง
สิของงบประมาณน้ำอาจารย์ซื้อเครื่อง
หลังจาก แต่งเรียบร้อยก็คือเก่าแล้วพี่น้องน้ำหดคือเก่านั่นล่ะน้ำหมักที่หมักไว้น่ะหด อันเชื้อราเนี่ยใส่ทุกสั้นบ่เชื้อรานี่
ใส่ทุกสั้นครับ
โอ้เชื้อราก็ทุกสั้นเด้อพี่น้องเด้อ
หดน้ำแล้วจังหวาน
ให้มัน หดน้ำแล้วจังหวานเสื้อ ใช่แล้วเกษตรกรเฮาคือบ่มาหัดหดล่ะสิหดเป็นบ่ล่ะประจำเพิ่นเมื่อแล้ว บ่นักศึกษามาเฮ็ดตะก่อนบ่ โอ้รอบที่สองจังอันนั้นเนาะ รอบที่สองเกษตรกรยังเฮ็ด ตอนนี้เบิ่งเพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อ
บ่เฮ็ดอันผ้าป่าบ่ผ้าป่า
หลังจากอันเฮาหดแล้วก็โรยเด้อเพิ่นเด้อโรยเสื้อลาเด้อพี่น้องเด้อ โรยคือเก่า ใส่ทุกสั้นพี่น้อง
อันนี้เสื้อลา
เสื้อลาไตโคนามาว่าติ
ครับผมไตโคเดอร์มา
เฮ็ดเอาก็ได้เพิ่นว่าเสื้อลานี่
อันเสื้อเขียวๆนี่มันจะเป็นโดนครับผมโดนละร้อยมันเป็นสปอร์ใส่อีกรอบนึงครับผมอันนี้ เอาคิดว่าใส่อีกครับ
หลังจากหดแล้วก็เทพี่น้องเทเป็นสั้นๆไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สั้นที่3แล้ว
นะ ไปบอกสูแพงผัวสูมาเฮ็ดเองสูก็ต้องเฮ็ด
เทขึ้นสั้นที่3พี่น้อง
อาจารย์ นักศึกษาดูไว้นะคนบ้านทาราชนี่รักผัวมากที่สุด ผัวเนี่ยให้นอนอยู่ แพงคักแพงแน่แพงผัวน่ะ
เทแล้วเขาก็ปรับให้มันหลังมันเพียงเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าล่ะเป็นสั้นคือเก่าล่ะเฮ็ดคือเก่าพี่น้องขั้นตอน
เลี้ยงงัวจอยลง
บ่ได้ยุ่งยากหยังดอก การเฮ็ดปุ๋ยหมักอัดเม็ดนี่ง่ายๆพี่น้อง
มาเลี้ยงเมียไข่ขึ้นอึกเรื่องเรื่องขึ้น
ขออนุญาตมานี่
การนะจ้า
เมฆรอดหามอีกไม่พ้นน้ำ
มันซ้ำกันแล้วเขาก็เอาน้ำหมักลาดอีกเนาะครับ
เดี๋ยวนะสำคัญแล้วน้ำมักลาด
น้ำหมักลาดคือเก่าพี่น้อง
เป็นชั้นที่สอง
สามแล้ว
สามแล้ว
สามเลย
อ้อ
โอ้ยกูตกข้อสอบ
ตกข้อสอบแล้วบ่ผ่านเด้อข้อสอบเฮ็ดแล้วก็หดน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อชั้นที่สาม
นั่นแหละบักรัดเราไปเอาอยู่
ไหลเอานี่บ่ได้กินน้ำในสาม
ไม่ไปอีกพอดูบังโดน
มันจะอีนอ้วนติเอาจะหลังจากหดอันแล้วก็เพชรขึ้นอีกพี่น้องสั้นที่สี่บาทนี่ให้สูงเมตร50พี่น้องแม่นบ่ล่ะเมตร50
เสียงว่าไผนี่บ่ผ่านเลยไปบัง
สูงสูงพี่น้องให้ขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมบัดแล้วแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
กินเด้อพี่น้องเด็ก
ต้องให้ได้สูงเมตร50เด้อพี่น้องเด้อมันจะได้ขนาดมันถ้าเราเฮ็ดเมตร20บ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันนั่นบ่ได้ขนาด หลังจากเฮาเฮ็ดขึ้นไปสั้นนี่ก็หดอีกคือเก่าพี่น้องหดคือเก่าคณะพืชศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อมาจากมอเกษตรเด้อนี่พืชศาสตร์เด้อนี่
เอามันจะจุลินทรีย์อะไรของอาจารย์บ่ได้เงี้ยบ่ได้มัน
อันนี้ห้อยเสื้อลาได้อพี่น้องเด้อบ่แม่นวาดผักกาดเด้อนี่บ่แม่นในผักกาดเด้อพี่น้องเสื้อลาไตโคนามาเพิ่นว่า อันนี้ในทิพเขาเขียวๆนั่นพี่น้องเอาไว้ข้างเฮือนนั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนั้นอย่าเอามาใส่เด็ดขาดตัวนั้นเดี๋ยวมันจะเสียปุ๋ยเฮาเทขึ้นให้ได้เมตร50เด้อพี่น้องเด้อให้มันแหลมๆขึ้นบ่ต้องให้มันบานพี่น้องให้มันแหลมๆหลังแหลมๆแล้วบ่ต้องให้มันหลังมันโหนพี่น้องให้แหลมๆ
เอาเข้าไปในยายพิษยายพิษมันตก
เมตร50ความสูงขนาดของมันเทแล้วแล้วก็คือเก่าแล้วพี่น้องน้ำหดคือเก่า
คันข่อยบ่ย่านแผลข่อยแตกนี่บุ
บ่ปานนี้
วิธีเฮ็ดน้ำหมักเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเฮาก็ตวงคือเก่าครับผม
ตวงคือเก่า
มา
ตวงยี่ก็จักลิตรกว่าอันนี้ฮะ
โดยประมาณ 250 ml 250 มิลลิลิตร
มิลลิลิตรมิลลิลิตรถ้ามีหลายใส่เกินได้บ่
ได้ครับผม
โอ้เนาะโอ้แถมก็ได้เนาะ
มีหลายใส่หลาย
มีหลายใส่หลายอันนี้กากน้ำตาลใส่
ใส่ 2 ลิตร
2 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรบ่มีหยังพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะอันนี้ส่วนผสม
อย่างง่ายครับผม
อย่างง่ายๆ EM ไม่ต้องใส่เขาเอาน้ำมักใส่เลยแทนมันยังไม่ได้ซื้อเขาเจ้า
ก็เสื้อล่านเด้
เชื้อราต้องไปวาน
เออนั่นแหละ
อันนี้ขอสำคัญมันต้องให้คนดูๆพี่น้องคนให้มันเข้าๆกัน
ถังนี้ประมาณ 20 ลิตร
100 ลิตรลิตรเลย
ละลายแล้วเฮาก็ตักหดอีกคือเก่าเลยนะครับผม
ละลายอะไรเฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่ามันกองนี่3 ตัน
สนใจตักหดบ่ครับผมลองเบิ่งนะ
มาลองมาลองเกษตรกรมาดูมาดูยกสูงสูงพี่น้องยกสูงยกสูงไม่ยุ่งยกสูงอยู่แล้ว หลังจากเขาสมน้ำแล้วก็หดคือเก่าพี่น้อง
นี่คนสูงๆจังนี่สังวาน
บ่มันน้ำหวานบ่
นะ
โอ้นั่งน้ำหวานพี่น้องเอ้ย
เขาอ่านสังวานเป็นน้ำหวาน
บ่น้ำหวานหดคือเก่าพี่น้องเขาเฮ็ดสั้นใดก็หดสั้นนั่นนะพี่น้องเด้อเขากวนน้ำไว้เลย600 ลิตรต่อ3 ตัน
เอาว่าขึ้นไปยืนด้วยเรื่องงานฮอตมันสิง่ายกว่าเด้
คันเฮาเฮ็ดเทละตันบ่ได้แม่นบ่
ได้ครับผมตามความเหมาะสมของ
โอ้ได้คือกันแม่นบ่สมมุติว่าฝุ่นเฮาบ่พอแล้วนะ
แม่นครับผม
ถ้าสิเฮ็ด3 ตันเลยจักสิไปทาฝุ่นส่วนสิฮอด3 ตันปีนึงก็บ่ได้เฮ็ดได้
มักเทละ10 สอบ20 สอบ
โอ้มักเท่าไหร่ก็ได้พี่น้องเด้อเทละตันก็ได้ตามหลักสูตรมัน
คันเฮามักเฮาอย่างที่นั่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำตลาดเฮาบ่ต้องไปซื้อเป็นกระสอบก็ได้ครับผมเฮาใส่ตัวนี้แทนเลยครับ
ใส่เลยมันบ่
ครับผม
จะได้ไปยืมเครื่องต้องป่วยมา
หลังจากหดแล้วก็คือเก่าแล้วพี่น้องวานอันไตขึ้นมาคือเก่านั่นล่ะนี่แหละมองมันสิหายากอะมองโคตรมาแล้วมานี่ล่ะเพิ่นว่ามันใส่บ่ได้อยู่ในติ๊บเขาน่ะมันคนละอันเพิ่นว่าก็บ่ยากดอกเขาจังมาหาเฮ็ดเอาพี่น้องซื้อก็ได้สั่งให้อินเทอร์เน็ตอันนี้มันเสื้อดีนะอันนี้มันเสื้อลายเนาะตัวนั้นเนาะอันนี้เสื้อลายดีเด้อันนี้ไตโคตรมาเพิ่นว่าตันหนึงนี่เขาสิใส่จักกิโลอันเสื้อนี่เสื้อที่ว่านี่
ตันหนึงประมาณใส่ประมาณครึ่งกิโลก็ได้ครับ
โอ้ตันหนึงใส่ครึ่งกิโล
ครับผมโดยประมาณก็ได้ครับ
ประมาณเนาะ คันเฮาบ่มีนี่บ่ใส่ได้บ่
ได้อยู่ครับพ่อแต่ว่าเฮาใส่ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพให้มูลโคก็คือ หนึ่งกำจัดเชื้อราลงครับผมพวกเชื้อราไล่ครับผม
โอ้ให้มันตัวนั้นตัวสำคัญมันคือกำจัดเชื้อราเนาะ ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อว่าให้มันกำจัดเชื้อราไล่ เพราะว่าตัวนี้มันเชื้อราดีมันสิกินเชื้อราไล่เป็นอาหารพี่น้อง หลังจากเฮาใส่เชื้อราไปแล้วก็คือเก่าแล้วพี่น้องเทคือเก่าแล้วสั้นที่ เอาขึ้นไปทุกสั้น
ครับเต็มปี
แต่ว่าถ้าว่าจำเป็นบ่เจ้าใจให้ขึ้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันสิแกนเพิ่นว่า อันนี้มันสูงก็เลยจำเป็นต้องขึ้น
เอาใส่หัวสาด
บ่ว่าเฮาบ่ว่าไปโยมให้มันแน่นจริงๆบ่แม่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดหลวมๆไว้จักหน่อยเพื่อว่าให้มันเชื้อรามันแล่น
เอาลูกวัดจะยิ้มหรือบ่
เฮ็ดแล้วเฮาก็จักข้างพี่น้องเพื่อเฮาสิแต่งรูปมัน
5 เมตรครับวันนี้
โอ้เฮ็ดให้มันฮอด
ครับ
จักข้างหมายถึงว่ามันกว้างออก
ครับผม
แม่นให้ได้2 เมตร
ไม่ยังคนลุง
2.5 เมตร
บ่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วแน่ว่า เดี๋ยวก็ไปยืนเทียบกับฮูจักดอกว่า2 เมตรจังได ข่อยเมตรสี่ข่อยเมตร45เมตร48แม่บ่ฮอด
แต่งรูปแล้วก็ใส่น้ำคือเก่าพี่น้องหดคือเก่า สุดท้ายก็เชื้อราคือเก่าล่ะหวานคือเก่า
ก่อนเขาสิว่ากินแห้ง
มาเฮ็ดให้มัน
กินแต่แห้ง
เขาไปเบิ่งในวิดีโอแล้วบ่มีเจ้าบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยวเขาสิเว้าให้เด้นั่นน่ะบ่เห็นยายนี่จักเที่ยวว่าซั่นมีแต่เว้าแว่ๆอยู่ว่าซั่น
มีแต่เสียงว่า
เออมีแต่เสียง
ถอดออกคือเอาบ่ลุง
จักใส่บูดใส่เบิดมากพี่จังหวะ
เนาะ หวานเสือราเด้อพี่น้องเด้อเสือราไต่คุณเอามา
ให้มันกินว่ามันยังเบิดปานนั้น
บ่ได้ทุบได้ออดมันไปฮอดมันสิพากันหยุมกันเลียกัดขวดเทียดขวดเทียด
อย่าลืมว่าเมตร50เด้อพี่น้องเด้อความสูง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ขึ้นเลยขึ้นทางหลังเลย
พ่อพอดีคุณพ่อพอดีเลยนะ
พ่อ
เกือบสิเพี้ยน
หดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่ เอาผู้ชายเด้อแต่มันสูงผู้ชายต้องขึ้นหดเด้อบาดเด้อไม่ยิ่งมันไปวิ่งกลาง ผู้หญิงบ่ต้องขึ้นมันสูงหรอกให้ผู้ชายขึ้น
โอ้ยเขาสิเอาลูกเนาะเขาสิเอาลูกพวกที่สิสร้างภาพยาก
ไปห้อยคอยก็ตัดเอาคือเก่านั่นล่ะ
เอาเจ้าไป
เทียแรกเขามันที่จ้อมๆนะครับเพราะเห็ดไปเห็ดมามันที่คอยขยายออกเรื่อยๆครับผม ความยาวก็เริ่มได้ที่แล้วครับความสูงก็ใกล้ได้แล้วครับพอดีเบิร์ดกองนั่นก็ที่พอดีครับผม
อัน
โดยประมาณ
น้ำนี่เขาพ่อแล้วมันก็หดไปจนเบิดซ้ำแล้วฮะผมแล้วบ่แม่นหดจน
หดจนเบิดซ้ำก็ได้
สั้นสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่ ความสูงประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ลงคน
ขั้นสุดท้าย
บัดนี้กินนี่ของกูได้ดิ
บ่มันอยากแห้งเนาะ
บ่แห้งหลาย
ให้มันซุ่มๆแล้วมันยังบ่เปลืองน้ำ
แต่ว่าต้องเอาตัวซุ่มลง
พวกมันได้ขุด
บ่ ให้มันสูงๆเด้อพี่น้องเด้อเมตร50
2 3 4 5บ่
แล้วก็แต่งรูปให้เป็นสามเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ
พอไหม
น้ำไม่พอ กำลังไปเอากำลังไปเอา
รถไปน่ะไปเปิด
ไปแล้วไปแล้วเข้าไป
ครับผม
แม่นอยู่ดอกแม่นเอามันไปเทลงหน้ามันก็สิงามอยู่ดอก
เออแต่ว่ามักมันก็เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอยากเพิ่มประสิทธิภาพมันขึ้นซื่อๆเลยเฮ็ดให้มันตามขั้นตอน
งามปามเขาหน่อยเขาได้กิน
เจ้าเจอสองงานเลยเนาะงานศพเนาะ
เยอะอินทผลัม
ครับเมตร50แล้วครับ
เมตร50เด้อพี่น้องเด้อสูงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัด
เป๊ะครับ
อาบน้ำอย่างเดียวบัดนี้
อีหลีมันก็บ่อีหลีดอก
บัดนี้เขาอาบน้ำมักอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ของง่ายๆเฮ็ดเอาพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเขาเจ้าดอก ของเฮ็ดได้อยู่
อ๋อที่
เพราะว่าเกษตรกรเฮาก็มีงัวอยู่แล้ว
เลยครับวันนี้ครับ
อ้าวโหดโหดพี่น้องเขามาโหดเลี้ยงแถวเขามา คนที่สวยรอๆออกมาออกกล้องแน่นี่ สุดท้ายแล้วพี่น้องสุดท้ายแล้ว
คือบันนั่งเชื่อมมันคืออยู่ได้โอเค
คือบันนั่งขึ้นได้จังได้เขาก็นั่งจันหาให้กิน กันออดนั่งขึ้นแล้วสิคืออยู่
ซ่อนหลายแล้ว พร้อมเลยเนาะ
อันนี้เขาจะใส่ได้ตลอดนะครับ มีน้อยมีหลายใส่ได้หมด
เอาไปใส่โอ่งแช่ไว้เอาน้ำมันก็หดผักก็ไม่
มัน
นี่คนนี้
ใส่เสือล่าคือเก่าเด้อพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายแล้วโรยเสือล่าคือเก่า หลังจากเขาหดน้ำมักแล้วก็เสือล่าห้อยคือเก่าทุกสั้นพี่น้อง
เข้ามักแล้วแล้ว
แต่ก็อยู่ในกรอบอยู่บ่คือ
มาเอาจากได้หูบมันก็สัญญางกายกองก็ได้ น้ำมันต้องหดให้ซุ่มเด้อพี่น้องเด้อให้มันมีความชื้นเด้อ ถ้ามันแห้งเขาก็ต้องเติมน้ำซะอีก
โอ้ยเฮาเป็นมือ
ถ้าน้ำมักเบิดเขาก็น้ำธรรมดาหดเพิ่มพี่น้อง เขาว่าให้มันซุ่มไว้ เพราะว่าฝุ่นเขาแห้งเขาต้องใส่น้ำให้มันพอ บางคนว่าน้ำมักเบิดบันจิปล่อยมันแห้งบ่แม่นพี่น้อง น้ำธรรมดาใส่เลยพี่น้องหดน้ำธรรมดาเลย ความชื้นให้มันพอให้มันเปียก
มีคนแทน
ควรที่นี้เราไม่ไผจ้างง่าย ไปเอง
เอาสองไปได้สองเป็นตัวอย่างแล้วมีคนไปนะ ความซื่นเหมาะสมแล้วนะครับผมมันซื่นมันอย่างแล้วเฮาก็เบิ่งนะครับ
ประมาณเอาในใจเขาเนี่ยละ
ครับผมกราบโดยประมาณครับผมเฮาก็บัดที่นี้เฮาก็สิคุ้มไว้ประมาณอาทิตย์นึงแล้วก็ หลังจากอาทิตย์หนึงแล้วหรือว่า7วันนะครับผมเขาก็สิเปิดออกให้มันได้รับอากาศนะครับผม เขาก็สิทำการโดยการเอาไม้แทงครับผม หลังจากเขาหมักอาทิตย์หนึงแล้วสิเอาไม้แทงแล้วก็เติมน้ำลงไปครับผมเพื่อ
ตอนเปิดจะทำไมอยู่แล้วเนี่ยมา
น้ำต้องเป็นน้ำหมักบ่หรือน้ำธรรมดา
เป็นน้ำธรรมดาครับผม
น้ำธรรมดา
เดี๋ยวผมหาไม้แทง
เนี่ยมันรวดลูกเอาตัวนั้นละ
ครับผมถ้าแทงเขาก็แทงลงไปประมาณนี้ครับ วนวนวน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อซุ่มสิมาแทงนั่น
ครับผมมันหอดพื้นแล้วเขาก็เอาขึ้นครับอันนี้ แล้วก็เติมน้ำลงไปตามหูครับผม
แท่งเด้อพี่น้องเด้อหลังจาก7 มื้อ7 มื้อเปิดให้อากาศเข้าแล้วก็แทงหู้แล้วก็เติมน้ำอีก
แทงหูแล้วก็เติมน้ำครับ
โอ้พวกผู้หญิง
เติมหลายบ่น้ำนี่โดยประมาณ
เฮ้ยเฮ้ยตัวมีหูแท่ง
ประมาณขึ้นอยู่กับความชื้นครับตามความเหมาะสมครับ
โอ้ตามเหมาะสมบ่แม่นเติมจนแล้วแล้วบ่แม่นเนาะ
ครับผม ตามความเหมาะสมครับ ครับผมแล้วก็รถทั้งรอบก่อนนะครับ มันจะเป็นแห้งๆเป็นอย่างนี้ครับทั้งนอกมันก็หดมัน
โอ้หด
ไอ้รอบกองเนี่ยรถทุกวันไหม
7 มื้อ7 มื้อ
หลังจากที่หมักแล้ว7 มื้อครับผม
7 มื้อแล้วมาเปิดเบิ่งว่ามันสิมีหยังบ่
วันนั้นกับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็นับ
จากนี้นะครับเขาสิรู้ว่ามันเป็นบ่เป็นอีก2-3 มื้อมาค้ำเบิ่งแล้วมันจะเป็นอุ่นๆครับทางในความร้อนมันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เป็นปุ๋ยหมักแล้วครับอันนี้
มาบาดพี่น้องสุดท้ายแล้วบาดนี้คุ้มไว้บาดนี้
ไว้ครับผม
คุ้มไว้7 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเฮ็ดก็เฮ็ดเอาโลโก้ของ ทาราชนี่ล่ะ
7 มื้อพี่น้องคุ้มไว้7 มื้อจังมาเปิดเบิ่งพี่น้องตามเพิ่นบอกกันละ แล้วจังมาค่อยติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออัดเม็ดบัดนี้ สำหรับคลิปนี้จบกระบวนการในการหมักพี่น้อง
แพ็คด้วยแพ็คด้วย
คุ้มพี่น้องคุ้มไปเลยเฮ็ดหลังจากเขาผสมเรียบร้อยหมักคุ้มไปเลยพี่น้อง
หมอซักนี่มาเฮ็ด
คุ้มไว้
มาเฮ็ดงานได้ถือแต่งานหนักได้แต่ว่างานที่
7 มื้อจังมาเปิดพี่น้องจังมาเติมน้ำอีกเทื่อนึง ก็
7 มื้อจึงมาแทง
แทงหู้แล้วก็เติมน้ำใส่แล้วก็เบิ่งความชื้นให้มันเหมาะสม
ปันแยกกันบ่ได้
ก็
ได้บ่
คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจะมาเบิ่งอัดเม็ด แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ